สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เราไปหมุน GASHAPON กันดีกว่านะครับ ซึ่ง GASHAPON อันแรกที่ผมจะไปหมุนเนี่ยจะเป็นของ Kimetsu no Yaiba เวอร์ชัน Narabundesu 5 นะครับ line up ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ มีตัวละครทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับ ของอุซุยเทงเกงครับ ทันจิโร่ เซนอิตสึ อิโนสุเกะ แล้วก็เนซึโกะครับ ราคาครั้งละ 400 เยนครับ และตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือตัวละครหลัก 3 ตัว แล้วก็อุซุยเทงเกงครับ เพราะเป็น figure ที่ผมยังไม่เคยมีมาก่อนครับ เราไปเริ่มครั้งแรกกันดีกว่าครับ หยอดไปเลยครับ 400 เยน มันจะเห็นแคปซูลเป็นสีฟ้าหรือว่าจะเป็นอิโนสุเกะครับ เดี๋ยวขอส่องก่อนนะครับ มองไม่เห็นเลยครับ เหมือนจะเห็นลางๆ โอเค เป็นอิโนสุเกะจริงๆนะครับ แล้วนี่ก็คืออันแรกครับ โอเค งั้นเราไม่รอช้าต่อเลยครับ ตัวที่ 2 หยอดไปเลยครับ 400 เยนครับ หวังว่าจะยังไม่ซ้ำนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ 2 เท่านั้นเองครับแคปซูลสีเหลืองหรือว่าจะเป็นเซนอิตสึครับ แล้วก็เป็นเซนอิตสึตามที่คิดไว้จริงๆครับ ตัวที่ 2 ได้มาแล้วครับ ต่อมาเรามาดูตัวที่ 3 กันดีกว่าครับ ว่าจะได้อะไรครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ยังไม่อยากให้มันซ้ำเร็วขนาดนั้นนะครับ ขอสัก 3 ตัวก่อนครับ โอเค อ้าว สีเขียวหรือว่าจะเป็นทันจิโร่ครับงานนี้ โอ้ ทันจิโร่เป๊ะเลยครับ ได้ตัวละครหลักครบ 3 ตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นตัวต่อไปกันดีกว่าครับ ตอนนี้ออกมาแล้ว 3 ใน 5 เพราะฉะนั้นโอกาสซ้ำเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ขาดแค่อุซุยเทงเกงแล้วก็เนซึโกะครับ จะได้อะไรครับ เห็นสีเหลืองๆโอเค ซ้ำแล้วครับ เป็นของเซนอิตสึนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ นี่ก็ครั้งที่ 5 แล้วนะครับ จะได้ตัวอะไรครับ มาลุ้นกันดีกว่าครับ โอ้ แคปซูลสีม่วงยังไม่เคยได้เลยครับ ใครครับเนี่ย มองไม่เห็นครับ เห็นเป็นผมสีขาวๆ หรือว่าจะเป็นอุซุยเทงเกง โอเคครับ เป็นอุซุยเทงเกงจริงๆครับ ได้มาแล้วครับ 4 ตัวครับ ทีนี้ผมก็เลยแอบส่องเห็นว่าอันถัดไปจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้าก็คือทันจิโร่กับอิโนสุเกะ เพราะฉะนั้นเราหยุดแค่นี้ดีกว่าครับ ต่อมานะครับเป็น SpyxFamily Hugcot ครับ จะมีตัวละครทั้งหมด 4 ตัวครับ เป็นอาเนียหน้ายิ้มธรรมดา หน้ายิ้มแบบกวนๆ แล้วก็ยอซัง แล้วก็รอยซังครับ ครั้งละ 300 เยน มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้าง เท่าที่ดูในตู้ก็คือเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ อาจจะหมุนได้จำนวนไม่เยอะครับ หยอดไปเลยครับ 300 เยน เรามาลุ้นตัวแรกกันดีกว่าครับว่าจะได้ใคร โอ้ ออกมาเป็นแคปซูลสีดำครับ ได้เป็นยอรุซังครับ ตัวแรกครับ เรามาดูตัวที่ 2 กันดีกว่าครับ หยอดไปเลยครับ 300 เยนครับ หวังว่าจะยังไม่รีบซ้ำนะครับ ได้แคปซูลสีชมพูครับ น่าจะเป็นอาเนียแต่เป็นหน้าไหนครับ โอ้ เป็นอาเนียหน้ายิ้มกวนๆที่อยากได้มากที่สุดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครั้งที่ 3 กันดีกว่าครับ หยอดไม่เข้า โอเค หมุนครับ ได้เป็นสีชมพูครับ น่าจะเป็นอาเนียแต่หน้าไหน เป็นหน้ายิ้มกวนๆซ้ำครับ และนี่ก็คือกาชาที่ผมสุ่มมาได้ทั้งหมดในวันนี้นะครับ 8 ลูกด้วยกันครับ ด้านบน 5 ลูกจะเป็นของ Kimetsu no Yaiba นะครับ แล้วก็ด้านล่าง 3 ลูกจะเป็นของ Spy Family ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับ เรามาเริ่มกันที่ Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรก่อนดีกว่านะครับ ทั้งหมด 5 ลูกนะครับ ผมได้ของอุซุยเทงเกงครับ ทันจิโร่ เซนอิตสึซ้ำมา 2 ตัวนะครับ แล้วก็ของอิโนสุเกะครับ น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้ของเนซึโกะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปหมุนทีหลังแล้วกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นใบปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นว่า Narabundesu นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ 5 แล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็มีออกมาหลายเวอร์ชันมากๆเลยนะครับ โอ้ มีภาษาไทยด้วยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกของอุซุยเทงเกงกันดีกว่าครับ เขาทำรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อุซุยเทงเกงที่เป็น figure รุ่นเวอร์ชันงานเทศกาลแบบนี้หาไม่ง่ายนะครับ นานๆทีจะออกมาสักตัวหนึ่งครับ นี่ครับข้างหลังก็จะมีปั๊มอยู่บนหัวด้วยนะครับ ว่าเป็นของแท้นะครับ นี่ครับผมก็จะปล่อยยาวๆลงมาครับ แล้วก็กอดอกใส่เป็นชุดญี่ปุ่นอยู่ครับ ขนาดเล็กพอสมควรนะครับ แต่ว่าเก็บง่ายดีครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับฐานตั้งด้วยครับ พอเสียบฐานตั้งเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วนี่ก็คือ figure ตัวแรกของอุซุยเทงเกงซังครับ ต่อมานะครับตัวที่2ครับของทันจิโร่ครับ ทันจิโร่ก็จะมาในหน้าขาวแบบนี้เลยครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นผูกด้วยโบสีแดงครับ เวอร์ชันนาราบุนะครับ ข้อดีของมันก็คือส่วนใหญ่มันจะยื่นมือออกไปข้างหน้าเนี่ยครับ นี่ครับข้างหลังก็จะมีโอบิเป็นโบสีแดง ผูกไว้ที่เอวด้วยนะครับ น่ารักดีครับทันจิโร่เวอร์ชันนี้ แล้วก็เหมือนกันครับทันจิโร่ก็จะมาพร้อมกับฐานตั้งเหมือนกันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วนี่ก็คือ figure ของทันจิโร่ครับ ต่อมาครับตัวที่ 3 เป็นของเซนอิตสึครับ เซนอิตสึเขาก็จะผูกโบสองข้างบนหัวนะครับ แล้วก็แต่งหน้าขาวเหมือนกันครับ ยื่นมือมาข้างหน้าเหมือนกับของทันจิโร่เลยนะครับ แล้วก็จะมาในชุดกิโมโนสีเหลืองเป็นเหมือนกับชุดประจำตัวของเซนอิตสึเขานะครับ ข้างหลังก็จะเป็นโอบิสีส้มครับ นี่ครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดเลยครับ พอใส่กับฐานตั้งแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วนี่ก็คือ figure ของเซนอิตสึครับ ต่อมานะครับตัวสุดท้ายของรุ่นนี้ครับเป็น figure ของอิโนสุเกะนะครับอิโนสุเกะก็จะแต่งหน้าขาวเหมือนกับเซนิสึแล้วก็ทันจิโร่นะครับเป็นกิโมโนสีน้ำเงินแล้วก็มีโอบิสีฟ้าครับมือก็จะชูออกมาด้านหน้านะครับ เอราบุมันแปลว่าเรียงแถวนะครับเพราะฉะนั้นเวลา figure ออกมาส่วนใหญ่ก็จะทำมือแบบนี้ครับเหมือนกำลังเรียงแถวอยู่นะครับ ข้างหลังก็จะผูกเปียสองข้างแบบนี้ครับด้วยโบสีฟ้าครับแล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโอบิสีฟ้าผูกเป็นโบอยู่ด้านหลังเหมือนกันครับพอเสียบกับฐานตั้งแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้ครับแล้วนี่ก็คืออิโนสุเกะครับ และนี่ก็คือ figure ทั้ง 4 ตัวเวลาเอามาเรียงกันนะครับบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็คุณภาพค่อนข้างใช้ได้เลยครับกับ figure รุ่น Erabundesu เวอร์ชันที่ 5 อันนี้ครับทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับชอบตัวไหนลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ ต่อมาเรามาดูกาชาของ Spy Family รุ่น Hugcot กันดีกว่านะครับบุญมาได้เท่านี้นะครับเพราะว่าตัวที่เหลือมันเหลือน้อยแล้วก็ซ้ำนะครับก็เลย เอาแค่2ตัวแค่นี้ก็พอครับผมก็ได้อาเนียหน้ายิ้มเจ้าเล่ห์มา2ตัวนะครับแล้วก็โยซังครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเนื่องจากผมอยากได้ให้มันครบเซตครับผมก็เลยไปซื้อมาแล้วครับนี่ครับ อาเนียรุ่นที่เป็นหน้ายิ้มธรรมดานะครับแล้วก็รอยซังครับแล้วผมก็มีครบทั้ง4ตัวของเวอร์ชัน Hugcot รุ่นนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละตัวนั้นจะมีความน่ารักขนาดไหนครับ เรามาเริ่มกันที่ใบปิดกันก่อนดีกว่านะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเวอร์ชัน Hugcot ครับ ข้างในก็จะมีวิธีการต่อเข้ากับสายนะครับแล้วก็ รูปแบบทั้งหมด4แบบนะครับของ figure รุ่นนี้ครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนดีกว่านะครับเป็นอาเนียหน้ายิ้มเจ้าเล่ห์ครับ น่ารักมากๆเลยนะครับแต่ว่ามีสีถลอกไปสักหน่อยนึงนะครับตรงนี้ โอเค รายละเอียดสีด้านล่างของเสื้อเนี่ยนะครับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็เนี่ยแหละครับเป็นคุณภาพของ figure ราคาแค่300เยนเนี่ยครับก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับมีปั๊มที่หัวเหมือนกันครับ ตัวเล็กมากๆเลยนะครับแต่ก็น่ารักมากๆเหมือนกันครับ แล้วนี่ก็คือ figure ของอาเนียหน้ายิ้มแบบเจ้าเล่ห์ครับ ต่อมาครับเป็น figure อาเนียหน้ายิ้มธรรมดานะครับทำปากหวอเลยก็เหมือนกันครับหน้าตาน่ารักครับแล้วก็รายละเอียดของสีตรงชุดเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แอบมีสีเลอะตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังครับ ถึงจะทำไม่ค่อยเรียบร้อยแต่พอดูไกลๆมันก็สวยดีนะครับ แล้วนี่ก็คืออาเนียหน้าธรรมดาครับ ต่อมาเป็น Hugcot ของรอยซังนะครับนี่ก็จะเป็น ท่า pose ของรอยซังนะครับข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำท่าจับสายอยู่ครับรอยซังหน้าแบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะครับหน้าแบบนิ่งๆครับ โอเค ด้านหลังผมก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่า figure รุ่นนี้นะครับ มันเหมือนกับ figure รุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมเพิ่งไปสอยมาครับ รุ่นที่เป็น Capsule Collection Figure ครับ หน้าคล้ายกันเลยครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ก็ลองกลับไปดูคลิปที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วนี่ก็คือ figure ของรอยซังครับ ต่อมาตัวสุดท้ายของรุ่นนี้นะครับ เป็น figure ของยอซังครับ ก็จะทำท่าเกาะสายทั้งสองข้างนะครับ ส่วนโบที่เป็นสีทองนะครับทำได้ดีมากๆเลยนะครับ สีผมข้างหลังก็เป็นสีดำดีครับ ไม่ค่อยเลอะนะครับ ยอตัวนี้ มาพอบอกไม่ค่อยเลอะแล้วเห็นเลยครับ รอยดำที่แก้มนะครับเนี่ย โอเค แล้วนี่ก็คือ figure ของยอซังครับ เดี๋ยวเราลองมาเกาะสายกันดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะออกมาลักษณะประมาณไหนครับ นี่ครับพอเกาะสายเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ลองมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ควรจะมีเก็บไว้สักตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้เกาะสาย เวลาเราชาร์จแบตนะครับ จะได้เห็นความน่ารักของตัวละครทั้ง 4 คนของ Spy Family เลยครับ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครชอบดูคลิปไปหมุนกาชาแบบนี้เนี่ย ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำมาให้ดูอีกบ่อยๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย